อัปเดตล่าสุดวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตว่ามีอะไรบ้างนะ และก็อยู่กับผม เอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม สัปดาห์แห่งการอัปเดตที่หลายๆคนน่าจะรอคอยแล้วก็อาจจะถูกลอยคอด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ Ragnarok Classic จะอัปเดตทั้งสองเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เอ็ดก้าเป็นเซิร์ฟเวอร์กิจกรรมเนาะ มีระยะเวลา เจ็ด เดือนจะถูกยุบไปประมาณเดือนตุลานะครับ เพื่อเป็นกิจกรรมใหญ่พร้อมกับเซิร์ฟเวอร์หลักบาฟเมดนั่นเองเนาะ แล้วก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์หลักบาฟเมดด้วยนะครับ รายการอัปเดตมีดังนี้ฮะ เอาแบบภาพรวมก่อนนะ ก็คือมีเจ้าตัวการใช้จ่ายสะสมนะครับ spend โปรโมชั่นเนาะ แล้วก็จะได้รับไอเทมเพิ่ม เดี๋ยวเรามาคุยกัน มีไข่ใหม่ฮะ อันนี้เป็นไข่ที่เพื่อนๆเรียกร้องเองนะ ก็คือ All Star สอง นะ ก็คือเป็นกาชาปองที่จะมีของรวบรวมของหลักๆ และหลายชิ้นที่หลายๆคนอาจจะรอคอยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีการตีนะ แล้วก็มีเจ้าตัวกาชาปองเหมียว <laughs> ตัวนี้นะครับ ยังมีกาชาปองเหมียวเป็น costume นะ แล้วก็มี Pet Catcher ด้วยนะครับ แต่เข้ามายังเซิร์ฟเวอร์เอ็ดก้านะ ที่เซิร์ฟเวอร์เอ็ดก้าเนี่ยเรียกว่าเปิด map ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือเจ้าตัวนิฟเฮมนะ อโยธยา แล้วก็มีอัมเบร่านะครับ สามารถจะไปได้ฮะ เขาก็สอนวิธีการไปอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวเป็นภาพรวมก่อนนะครับ เป็นการสรุปนะ เดี๋ยววิธีการไปหรือทำอะไรที่ไหนยังไง monster มีอะไรเดี๋ยวเราค่อยแยกไปเป็น stream หรือเป็นคลิปก็แล้วกันเนาะ ก่อนที่เราจะไปทีละส่วนนะ ก็ฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันบ้างนะครับ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปสรุปดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆฟังทุกๆอาทิตย์
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ส่วนบาฟเฟตนะครับก็จะมีเจ้าตัว Pink Shampoo Hat จากตู้การันตีก็ถูกปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เขามีการย้อนหลังให้เราเนี่ยสามารถไปกดรับได้เนาะมาเดี๋ยวเราจะมาอธิบายไปเรื่อยๆเลยนะครับ เริ่มจากกาชาปองก่อนก็แล้วกันเนาะก็คือตั้งแต่วันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายนนะจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนปี หกแปด เลยนะครับ เพื่อนๆที่กำลังเล็งอยู่อะไรที่อยู่ในใจครับ เราก็มาเปิดที่นี่ได้เลยและนี่ก็คือโฉมหน้าของเจ้าตัว All Star สอง นะ เป็นกาชาปองที่หลายๆคนเรียกร้องให้มีเอามารวมเรื่อยๆนะครับ เขาก็เอามาแล้วเนาะ ก็จะมี Steel Card อัลบั้มสองนะ มี Steel Card อัลบั้มหนึ่ง แล้วในนี้ก็จะมีอ่า Thanatos Card ด้วยนะครับ เป็น Steel Card นะ คือลดความสามารถลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีใบการันตี Armor สิบเอ็ด การันตี Weapon สิบเอ็ด แล้วก็มีเจ้าตัวอ่า Cypherus Ring มันอาจจะใส่ได้หลากหลายอาชีพ แต่ว่าอาชีพที่หลายๆคนน่าจะสนใจ หนึ่งในนั้นก็คือ Crusader Paladin เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น ห้า จะเพิ่ม damage Holy Cross อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น เจ็ด ก็จะ เอ ที เค บวกอีก ยี่สิบห้า หน่วย เอ็ม เอ ที เค บวก ยี่สิบห้า หน่วย แต่พอเราตีถึง เก้า เนี่ย จะเพิ่ม Holy Cross อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รวมของเดิมเมื่อกี้จากบวก ห้า ก็เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราสวมใส่กับเจ้าตัวไซเฟรัส ก็จะทำให้เราเนี่ย ตอนที่เราใช้ skill Holy Cross อยู่เนาะ ป้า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 นะครับ มีโอกาสที่จะออก skill Lightning Bolt Level สิบ ใส่ศัตรูด้วยเนาะ ถ้าทุกๆตีหนึ่ง ก็คือหลังเที่ยงคืนอ่ะ ไม่ใช่ฮะ หมายถึงทุกๆการอัปเกรดอาวุธหนึ่งขั้น อ่า ทุกๆการตีบวกหนึ่งนะ จะเพิ่ม damage Lightning Bolt อีก ห้า นะครับ เมื่อติดตั้งร่วมกับเจ้าตัว Seal Knight of Wisdom Card จะเพิ่ม damage ต่อศัตรูลมและก็น้ำเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือเป็นแบบ two hand เนาะ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น Deborah Wing เนาะ ตัวนี้ใส่เป็นในส่วนของ Middle นะครับ ทุกอาชีพสามารถใส่ได้ All Status บวกห้าเนาะ เมื่อใส่ร่วมกับเจ้าตัว Deborah Armor Strength บวกแปด Dex สี่ แล้วก็ max เลือด หนึ่งสามห้าศูนย์ เพิ่มเข้าไปนะครับ ทุกๆอาเกตหนึ่งขั้นเนี่ยจะเพิ่ม เอ ที เค อีก สิบห้า แล้วก็เพิ่มความต้านทาน Stun Stone Curse นะครับอีก สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อสวมใส่กับเจ้าตัวเสื้อ Deborah เนาะก็ M Defense ยี่สิบห้า Max P เพิ่ม สามร้อยห้าสิบ ลด delay หลังใช้ skill สิบ ทุกๆการตีบวกหนึ่งนะ ก็จะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค อีก สิบห้า เมื่อเราฮิลนะครับใช้ skill นี้ก็จะเพิ่มปริมาณการฟูฟูเลือด สองเปอร์เซ็นต์ เจ้าตัวมัฟก็จะเพิ่ม max เก้าร้อย แล้วก็ลด damage การโจมตีระยะไกล สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการเกียรติหนึ่งตัวมัฟเนาะก็จะลด damage โจมตีธาตุไฟลมน้ำอีก สองเปอร์เซ็นต์ และก็ไปใส่กับเจ้าตัว Deborah Boot นะ ทุกๆเลเวลสามของเรานะครับ ตัวละครก็จะเพิ่มเลือด หนึ่งร้อย ทุกๆการอัปเกรดหนึ่งขั้นของเจ้าตัวรองเท้า ก็จะเพิ่ม เอ ที เค สิบสอง แล้วก็ เอ็ม เอ ที สิบสอง นะครับ ก็ใครเป็นเซตพวกนี้ ที่กำลังหาอยู่ก็ลองดูนะครับว่ามันโอเคไหมเนาะ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นอ่า Squirrel Hat นะ เจ้าตัวนี้ มันก็เป็นอันเดิมนะ แต่ว่าเขาเอามารวบรวมอยู่ในไข่นี้ก็แล้วกันเนาะ ก็คือเพิ่ม เอ พี ดี หนึ่ง เมื่อโจมตีกายภาพระยะไกลนะครับ คีบวกห้า แล้วก็คี damage สิบเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น สิบ เอ พี ดี อีกหนึ่งนะ คีอีก สิบ คี damage อีก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจาะเกราะเพิ่มไปอีกทุกเผ่านะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัปเกรดถึงขั้น สิบเอ็ด ก็เพิ่ม เอ พี ดี อีกหนึ่งนะ ก็คือเป็นสายคีสายเอ่อ boost damage แล้วก็เพิ่ม เอ พี ดี เลยนะครับ สูงสุดที่ สี่ เลยนะ เห็นไหมตามระดับเลเวลนะครับ แล้วทุกๆอันก็จะเพิ่มขึ้นไป เป็นคี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ คี damage หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจาะเกราะอีกทุกเผ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นต์ ขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นสุดก็คือ ยังเพิ่ม เอ พี ดี อีกหนึ่ง เพิ่ม cri อีก ยี่สิบ นะครับ cri damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะ cri damage เพิ่มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Red Coat นะครับ max เลือดเพิ่ม ห้าร้อย max เอ พี ห้าสิบ เพิ่ม damage กายภาพต่อศัตรูทุกประเภทนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราตีบวกเจ็ดเพิ่มอีกเลือดอีก หนึ่งพัน แล้วก็ เอ พี หนึ่งร้อย เพิ่ม damage ต่อศัตรูกายภาพอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อตีถึง เก้า เพิ่มเลือด หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ เอ พี หนึ่งร้อยห้าสิบ เพิ่ม damage ระยะไกลทุกศัตรูอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ยกเลิกโทษขนาดนะครับของอาวุธด้วยนะ ผ้าคลุมนะในส่วนของมัฟในส่วน garment นั่นแหละนะครับ เป็นอ่า commander เพิ่มความต้านทานธาตุธรรมชาตินะครับ เส้นทางธรรมชาติ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูเลือด ห้าร้อย ทุกๆ สิบ วิ ตีบวกเจ็ด เอ ที เค เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ พี ดี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ตีบวกเก้า เพิ่ม damage ระยะไกลนะครับ ทุกขนาด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตีบวกสิบเอ็ด เพิ่ม damage ทางใกล้นะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีบวกสิบสอง เนี่ย ทุกๆ สอง เลเวลของเรานะครับ เพิ่ม damage Holy Cross หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage เจ้าตัวมาร์ตี้ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราสวมใส่กับเจ้าตัวซิลการ์ดเนาะพาลาดิน ก็จะกลายให้ชุดเกราะนั้นเป็นธาตุ Holy นะครับ เมื่อได้รับ damage กายภาพมีโอกาสที่จะใช้ skill Grand Cross เองขึ้นมาเลยนะเลเวลสิบเต็มเลยนะครับ เพิ่ม damage ทางเวทมนต์ทาง Holy อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ Grand Cross ก็จะไม่โดนตัวเองอะเนาะ แล้วก็มาต่อเป็นเจ้าตัวเดบรัสชิลนะ เจ้าตัวโล่ตัวนี้เมื่อโจมตีด้วยเวทมนต์โดนศัตรูมีโอกาสที่จะรับผล skill delay สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วิ ถ้าตีบวกเจ็ด ผลของเอฟเฟกต์ skill delay จะได้รับเพิ่มเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการตีบวกนะครับ แล้วตัว Petal Tail เนี่ยก็เอาง่ายๆสรุปไปเลยนะ ก็จะเป็นในเรื่องของเพิ่ม critical ของการโจมตีระยะไกลนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายระยะไกลเพิ่มกี่ เพิ่มคีอีกนะครับ ทุกๆการตีบวกของเรา หกบวกหกบวกแปด ก็จะเพิ่ม เอ พี ดี แล้วก็ตีบอสเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ระยะไกลก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ไป combo กับเจ้าตัว Elemental Rin นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มคีเพิ่ม เอ พี ดี ให้เราได้เพิ่มขึ้นไปอีก รวมถึงเมื่อใส่รวมกันกับเจ้าตัวบนนะครับ สองตัวนี้คู่กันเนาะ ก็เราก็จะมีเพิ่มในเรื่องของ damage ของนกออกไปอีกนะครับ แล้วก็ Falcon Assault อีกนะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสายที่มันจะต้องใช้คู่กันนะ เพื่อนๆใช้ไหนก็ลองดูนะ เพราะว่าบางอาชีพผมก็ไม่ได้เล่นลงลึกนะ อ่า ก็อธิบายตามที่เขาแจ้งมาเขาแล้วกันเนาะ ต่อไปการันตีนะครับ ก็จะเป็นได้รับเจ้าตัวเดบรัสวิงเนาะ เห็นไหมครับ การันตีนะ ต่อไปเป็นใช้จ่ายสะสมนะครับ ก็เมื่อเราใช้จ่ายครบ หนึ่งหมื่น ก็จะได้เจ้าตัวนี้เลยตามรูปเลยนะครับ เป็น Boost Up Pack Box แล้วก็ใช้จ่ายครบ ห้าหมื่น เราก็จะได้ค้อนสุ่ม Shadow มา สอง ชิ้นเป็นค้อนสุ่มดำถ้าเกิดใช้จ่ายครบ หนึ่งแสน ได้ค้อนสุ่มทองมา สอง นะ แล้วก็ถ้าเกิดใช้จ่ายครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น เราจะได้เจ้าตัว Blacksmith Basin นะครับมา สาม ชิ้นอ่าก็คือการการแตกเนาะตัวต่อไปนะครับเป็นเจ้าตัว Niflheim เข้ามาใหม่แล้วสำหรับเซิร์ฟเวอร์เอ็กเนาะเป็นการอัปเดต patch เข้ามานะครับใครที่สนใจก็ลองไปดูเนาะเราจะลงไปฟงไปฟาร์มอะไรก็ว่าไปนะครับตัวนี้ก็มีวิธีการไปแบบสองไปสองแบบก็คือเดินไปเองเลยนะฮะหรือว่าจะไปกระโดดจ้ำตรงนี้นะครับมันจะมีวิธีการจ้ำอยู่ตรงนี้อยู่ แต่จ้ำก็คือถ้าตายก็คือต้องมาเริ่มใหม่เนาะแต่ถ้าเกิดเดินไปเลยก็คือชัวร์ๆนะครับประมาณนี้เลยนะ ถ้าแบบนี้มาก็อาจจะมี map ยกเลิกการแต่งงานได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามาเข้ามาพร้อมกันหรือเปล่านะครับ คือภาพรวมของ costume นะครับเป็นสไตล์ costume นะมีความน่ารักมีความสวยงามนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนี้นะครับแล้วก็ทุกการเปิดเราก็ได้การันตีเจ้าตัวเป็น coin เข้ามาด้วยนะครับพอเราเก็บสะสมครบเราก็จะมาแลกของแบบนี้ได้ด้วยนะ รวมถึงหินอาชีพต่างๆนะครับของแต่ละอาชีพก็มีมาด้วยนะเราไปดูภาพนะครับอันนี้คือ costume White Cat นะนี่ใครชอบแบบแนวสไตล์ costume น่ารักน่ารักผมออกมานะอ่านี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่มี costume Big Ribbon costume Cute White Cat นี่ มี costume Close Eye นะตัวนี้ ปิดตาเหรอมันน่าจะตาหยีมากกว่านะ <laughs> ตาหยี แล้วก็มี costume Hearst Chiffon Rabbit นะเจ้าตัวนี้แล้วก็มี costume Nose Glasses อืมเป็นจมูกแว่นตาเนาะแล้วก็มี costume White Rabbit Hairband นะตัวนี้ก็กระดิกได้นะโอเคนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ เรื่องราวอัปเดตของวันนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงบ้างครับกับการอัปเดตนี้ก็ร่วมคอมเมนต์ไปด้วยกันได้นะครับชอบไม่ชอบก็ลองพิมพ์มาดูเนาะจะได้เก็บเป็นข้อความนะครับส่งต่อให้ถึงข้างบนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปเนาะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับไป